อุปกรณ์ตกแต่งแท้รอบคัน คันนี้แหละต้นแบบเลยมาดูกันเลยค่ะ คันนี้ค่ะต้นแบบนะคะ ตัวรถเป็น Ford Ranger Sport สี่คูณสี่ นั่นเองนะคะอะคริลิกด้านบน Ranger ก็อุปกรณ์ หนึ่ง ชิ้นแล้วนะที่แท้เลย แล้วก็นี่เลยครอบไฟหน้าค่ะ กระจังหน้าก็เช่นกันมีให้เลือก สอง สีนะคะ สีดำเงาแบบนี้แล้วก็สีเทานั่นเองค่ะ แล้วสำหรับตัวด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็แน่นอนใช้ล้อเดิมนะคะ เน้นสมรรถนะการขับขี่ที่ดีประหยัดน้ำมันและรีดน้ำค่ะ ด้านข้างค่ะ ความเข้มของฟิล์มเลือกได้เลย เบ้ารองมือใสนะคะ ตัวนี้ป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือ เรซินค่ะ สี่คูณสี่ ของ Ford เช่นกัน แล้วก็โรลเลอร์ชัตเตอร์ไฟฟ้าของ Aero Guard ได้การรับประกัน สาม ปีหรือ หนึ่งแสน กิโล ครอบไฟท้ายค่ะ เป็นอุปกรณ์ของ Ford อีกเช่นกันค่ะ คันนี้บอกเลยนะคะ ครบจบที่คันนี้พี่ๆท่านใดนะคะ ชอบนะคะ อะไรแท้ๆแบบนี้ก็ จัดเลยนะคะ รูปแบบการตกแต่งในวันนี้สวยงามและแต่งได้กับ Ford Ranger ทุกรุ่นเลยค่ะ ทักสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ เบอร์โทรไลน์ส่วนตัว ไลน์แอดทุกทักได้ทุกช่องทาง เข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้ด้วยรูปแบบการตกแต่งของ Ford Ranger และ Ford Everest ได้ที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ รับชมแล้วติดตามกันด้วยนะ เป็นกำลังใจให้เก่งกี้ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย